กลับมากล้องหน้ามา ยังไม่ขึ้นเหรอคะ ขึ้นยัง ไม่เห็นอะไรเลย ควบคุมเข้าออกเลยโอเค แล้วกล้องล่ะ ก็จะติด ว่างวันนี้ลองไลฟ์ ผ่าน YouTube โดยผ่านแอปดู ก็ชัดอยู่นะ เดี๋ยวเราไปดูอีกทีว่า เอ๊ะ มัน ดีเลย์หรือเปล่า เมื่อคืนลองดูมืดๆวันนี้ลองดูพอดี ก่อนจะอาบน้ำไปทำงาน แค่เล่นไส้เดือนหน่อยหนึ่ง เยี่ย อะไรออกป่า อะไรออกไปเจียไม่มีอะไรออกนะ ว่างก็เล่นไส้เดือนแป๊บนึง เอาแค่กระถางเล็กพอเพราะถังใหญ่ เดี๋ยวต้องปล่อยให้เขาเจริญเติบโต อันนี้แค่เช็ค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  น้ำเช่นเดิม ตะกร้าร่อน ลองดู แต่ว่าแฉะไปดินจะแฉะไปนิดนึง ดินจะแฉะไปนิดนึง ข้างบนไม่น่ามีอะไรนะ มาก็เจอแล้ว มาก็เจออยู่ ก็เจออยู่ ก็เจออยู่รอบบ้านมีแต่ไส้เดือนแล้วเนี่ย คือมันก็เลี้ยงบ้างหนีบ้างนะ ก็มีอยู่เรื่อยๆคือดินมันแฉะ เพราะว่ารดน้ำให้น้ำเขาไง ก็ ถ้าดินแห้งก็จะร่วนแต่ว่าอันนี้ยังไม่ได้เอาดินไปทำอะไร แค่เซิร์ฟดูว่า ตัวเล็กตัวน้อยเนี่ยนะตัวเล็กตัวน้อยเนี่ยให้ป่าแดก ให้ป่าแดก ตัวเล็กตัวน้อยเยอะอยู่ เอาไว้รอโตแล้วกันนะเจ้าตัวเล็กตัวน้อย เลี้ยงเขาไปก่อน คุณรู้ป่ะ ไม่มีแต่มันก็จะอยู่ใน YouTube ขี้เกียจทำคลิปและปวดหัว stream ได้ก็ stream ไป อันนี้ไม่ได้เลี้ยงแบบ คุม ว่าให้เขาอยู่ตรงนี้ตรงนี้ไง ก็อาจจะมีอิสระบ้าง คือหนีบ้าง เขาจะหนีไปบ้าง หนีก็อยู่ในบ้านแหละ ในแปลงนู้นแปลงนี้แปลงนั้น ก็ปล่อยเขาหนีไป อยากเขากลับมาก็เดี๋ยวก็ไปตามขุดเขา ตามที่คิดว่าเขาน่าจะอยู่ เนี่ย ก็มีอู้ตัวเบลอเลย กระถาง อ้าว หลายตัว อันนี้ยังคือขนาด กลางนะ บางตัวเป็นพ่อแม่พันธุ์ได้เดี๋ยวจะบอกให้ ว่าตัวประเภทไหนที่จะสามารถเป็นพ่อแม่พันธุ์ เดี๋ยวเจอเนี่ย ตัวที่เป็นพ่อแม่พันธุ์ได้ก็คือตัวที่เขาจะมีปลอกคอประมาณเนี้ย เนี่ยปลอกคอตรงนี้คือเขาสามารถขยายพันธุ์ได้ ถ้าจะเป็นพันธุ์สัตว์ สองเพศในตัวเดียวกัน ถ้าไม่จำเป็นมันจะไม่เอาตัวเองนะคะ ถ้าไม่จำเป็นเขาก็จะจับคู่ 69 นะ แต่ถ้าเกิดว่ามันจำเป็นต้องขยายพันธุ์จริงๆ ว้า หากิ้งกือแล้วกันนกกิ้งกือ จะเป็นต้องขยายพันธุ์จริงๆ ไม่มีตัวอื่นมาให้เขาผสมพันธุ์เขาก็อาจจะมี ทำเองช่วยเหลือตัวเองบ้าง แต่ส่วนใหญ่แล้วเขาก็ จะต้องมี คู่ ก็ไม่ได้ให้อะไรก็ ขี้วัวบ้าง เศษผักเศษอะไรบ้าง มันย่อยอ๋อ พอมันย่อยเขาก็เริ่มกิน พอกินแล้วเขาก็ อันนี้คือกระถางเล็กนะ จริงๆเลี้ยงใส่กระบะเอาไว้ อันนี้คือประเภท บอกพันธุ์ไม่ได้ว่าพันธุ์อะไร มาลงไปเล็กน้อยลงไป บอกพันธุ์ไม่ได้ว่าพันธุ์อะไรก็จะอยู่รวมกันเนี่ย อันนี้เราเป็นพ่อแม่พันธุ์ได้ละ มีปลอกคอเรียบร้อย สัตว์เลี้ยงของกระเทยค่ะ หัวข้างล่างเยอะอยู่นะ ต้องไปก่อนเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวอาบน้ำตอนนี้ก็เลอะเทอะเปื้อนไปแต่อ้าวอย่า ชัดไหมล่ะ ถ้าไม่ชัดก็มาฝั่งนี้ แสงจะดีกว่าไหมฝั่งนี้นะที่ฉันมาฝั่งนี้จะเห็น จุมมิ ของดิฉันหรือเปล่า <laughs> ว่าจุมมิดิฉันก็ไม่ค่อยจะปลอดภัยจุมมิดิฉันเนี่ย ประมาณนี้ก็เห็นนะ เห็นไหม ไม่เห็นจุมมิเนาะ เห็นพวกนี้นะ กดหน้าหน่อยไม่ได้เอาไอ้ตัวไอ้นั่นมา ก็วางๆเอาไปงี้แหละ ไหนละ วันไม่มีอะไรทำ ก็อยากคุยกับแม่คุยกับไส้เดือนเจ้า ค่อยเป็นละอาบน้ำล้างเล็บล้างมือที ก็เสร็จกิ่งไม้ออกเข้าไปบ้าง แล้วก็เดี๋ยวดินดินดิน ตัวเล็กตัวน้อย จะให้ดู ความเป็นมาเป็นไป ที่ทำอยู่ในนี้ก็คือ แยกสายพันธุ์ไม่ได้มันปน ขุดมาบ้างซื้อมาบ้างมันหนีมาบ้าง นะ หรือว่าที่มันติดมากับ ดินที่เราซื้อมาในอย่างเงี้ยเห็นดูใกล้เขาจะมีปลอกคอเนี่ย เขาจะมีปลอกคออย่างเงี้ยข้างล่างเห็นไหมเนี่ยปลอกคอเนี่ย บอกมันเยี่ยวใส่หน้านะ เห็นไหมเนี่ยไม่ค่อยชัดเท่าไหร่แต่ปลอกคอเนี่ยเขาก็จะปะ เขาคือตัวโตเต็มวัย เขาก็จะผสมพันธุ์ได้ ก็จะออกมาเป็น ไม่เคยเห็นไข่มันเลยนะ มาเจออีกทีก็เป็นตัวแล้ว ยังดูไข่มันเป็น พวกนี้น่าจะเป็น ก็ชอบอยู่แบบ มืดมืดดินดิน แฉะแฉะ ก็จะเห็นเขาลองไปเปิดกระถางบ้านตัวเองดูไป ก็จะเจอนะ วาย ไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่อ ไม่น่าเชื่อ ไม่น่าเชื่อต้องเชื่อ โอ้โห กระถางเดียวนะเนี่ย หลุดไป กระถางมีตูดนิดนึง ไม่ได้เดี๋ยวเราจะจัดระบบให้เขาใหม่หลังจากที่ดินแห้งแล้ว ไป ยิ่งข้างล่างยิ่งหยิบมาก็เจอ ตัวเล็กก็ใส่ไปนี่ก่อน ตัวเล็กก็เลยไม่อยากไปโดนอะไรเขามากมาย เขาไม่มีฟันนะจ๊ะ เขาจะกินเศษอาหารที่มันย่อยแล้วเล็กๆนะ ให้เศษผักก็สับให้เขานิดนึง หรือขี้เกียจสับก็ใส่เป็นดุ้นๆเดี๋ยวมันก็ย่อยเอง อันนี้แค่หนึ่งกระถางเล็กๆนะคะลงไปลงไป มีเป็นกระบะกระบะเดี๋ยวค่อยเอามาดู ประมาณนี้ เดี๋ยวเราก็ รวมกันเป็นก้อน เดี๋ยวเราค่อย ล้างมือนิดนึงล้างในอ่างปลานี่แหละ เราเศษผักให้เขาหน่อย ก็เศษผักแค่นิดนึงยุ่มๆไปฉีกๆแล้วถั่วฝักยาววางข้างล่างก่อนนะ วางให้มันดูแบบ สวยๆแต่ จริงๆเขาไม่ต้องการความสวย ไปหน่อยไม่ต้องเยอะหรอกเพราะว่า อันนี้มันกี่ตัวเอง ในดินนี้ผสมขี้ควายไว้อยู่แล้ว เศษผักลงพื้น ในดินนี้ผสมขี้ควายที่แช่น้ำไว้แล้ว เด็ดเขานิดนึงโหระพาเขาอยากจะกิน โหระพาบ้าง ถั่วฝักยาวบ้าง กะหล่ำปลีบ้างเขาไม่กินเปรี้ยวนะคะไม่กินเปรี้ยวไม่กินเผ็ดนะคะ เดี๋ยวท้องก็เสีย ใส่ไปเนี่ยเขาไม่มีอาหาร ในดินเมื่อกี้ จริงๆเขายังกินไม่หมดคราวก่อนให้ อาหารเขาไปเขาก็ยังกินไม่หมด ให้เขาไปกินต่อ ดินพวกนี้ไว้ ถ้าเรากินหมดแล้วเนี่ยข้างล่างมันจะต้องเป็นขี้ควายนะเป็นตัวเล็กตัวน้อยอ่ะ ล่างมันจะต้องเป็นขี้ควายนะ ยังไปป่าโอ้ยยังมีค้างคาอยู่เลยนะเป็นไร นี่ก็บ้านหนูอยู่แล้ว นะ ก็บ้านหนึ่ง ทำให้เขามืด ถ้าเกิดขี้ควายใหม่เนี่ยมันจะมีปัญหาว่าถ้าร้อนนะเขาจะไม่อยู่เขาจะหนีนะ ตัวเล็กตัวน้อยอ่ะลงไปลงไป เขาก็จะหนี อันนี้คือ บ้านเก่าเขาเขาอยู่แน่แน่แต่ถ้าเป็นบ้านใหม่เขาก็ต้องดูด้วยนะว่าเขาถ้าเกิดร้อนไปเขาจะหนีก็ต้อง ปรับอย่าให้เขา ไอ้นั่นได้ ไปไหนกันบ้างลูก ดูน่ารักความน่ารักของเขา ความน่ารัก ก็ หล่นไปบ้างไม่เป็นไรอยู่ในบ้านเราเองแล้วก็เก็บขึ้นมาเนี่ย แล้วเก็บขึ้นมาเนี่ย ระวัง ไม่ต้องไปแหวกรูให้เขาระวางกองกองไว้เนี่ย เดี๋ยวเขาเลื้อยลงไปเอง เพราะว่าถ้าเกิดเป็นขี้วัวใหม่เนี่ย เขาอยู่ไม่ได้เนี่ยเขาจะหนีเองถ้ามันร้อนน่ะ ขี้วัวใหม่ ไม่ใช่เอามาปลูกต้นไม้ได้เลยเปล่านะจ๊ะมันร้อน เป็นขี้วัวเก่าไม่มีปัญหาแช่น้ำก่อนสัก 3-4 วัน ขี้วัวแช่น้ำก็เป็นแก๊สก็ต้องออกแล้ว ให้มันแห้งๆดีๆ อ่ะ นี่เขาก็จะเริ่ม เลื้อยลงไป แต่ที่เรารบกวนเขาได้เพราะ พันธุ์ไม่แน่นอนแต่เราก็ใช้งานเขาได้ เวลาเราลดน้ำเข้าไปแล้วก็ด้านล่างนี่เราก็จะลองเอาไว้อีกชั้นหนึ่ง น้ำจากที่มันผ่านตัวเขาเยี่ยวเขา ขี้เขานี่ก็คือเอามารดน้ำต้นไม้ได้ วันๆก็อยู่กับประมาณนี้ วันๆก็ นั่งอยู่แถวๆนี้ อ่ะก็เริ่มเลื้อยไปนั่นๆๆๆ เขาจะมุดลงข้างล่างแล้ว อันนี้ที่ยังแฉะอยู่ก็ยังไม่ต้องรดน้ำ ใส่ให้ยังไม่ค่อยให้น้ำเขาเท่าไหร่ ให้น้ำมากก็ น้ำท่วมก็ตายนะจ๊ะไส้เดือนอ่ะจากกองเริ่มไปแล้ว เขาจะเลื้อยลงไปเอง และเพื่อให้เขาอยู่แบบ กินชีวิตเขาก็คือ กินนอนเอา กินนอนเอา เราก็ทำความมืดให้เขา เขาก็จะคิดว่ามันเป็นกลางคืนตลอด เป็นกลางคืนตลอดแล้วเขาก็จะได้โรแมนติก โอเคก็จะ เสร็จประมาณนี้ เดี๋ยวให้ล้างมือนิดนึง เราจะพาไปดูขี้เขานะ โอ้แต่นั้นเพิ่งจะลือซะด้วย กลับกล้องได้ไหมเนี่ย อันนี้คือ ในกระบะ นี่เป็น AF ขี้เขาจะเป็นเม็ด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  อันนี้อีกชั้นนึง อันนี้ยังเป็นเลอะเทอะเทอะอยู่ เพราะว่าเพิ่งจะให้ผักให้อาหารเข้าไป มีอีกพันหนึ่งอันนี้เล็กมาก ขี้ก็เม็ดเล็ก ตัวก็เล็กบางทีหาแทบไม่เจอชอบหนีด้วย นี่ขี้เขาจะเป็นเล็กๆเล็กๆอันนี้คือ Blue Worm เนี่ย เจาะรูเอาไว้ข้างล่าง เราก็รดน้ำนะนี่มันชอบหนีอ่ะ เนี่ยเขาจะหนีเก่งบางที เราก็ต้องมาดูเขาว่าเขาจะหนีไปไหนอ่ะลงไปอย่างนี้ไป นะสองกระบะยังหนีเลยนะนี่เอาตะข่ายวางข้างล่างเลยนะ ยี ขอโทษค่ะที่ใช้คำไม่สุภาพ จะยกดูอันนี้ไม่มี อันนี้เป็นบูวอร์มสองกระบะเละเดี๋ยวจะเปลี่ยนที่อยู่ให้เขาเหมือนกัน ให้เขาเลิกหนีก่อนนะ เดี๋ยวทีก็หนีลงอาจจะเจาะรูตูด ก็ไม่ใช่รูตูดดิฉัน รูตูดกระบะ กว้างเกินไปหน่อยอะลงไปไป ไปอยู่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 ไป อ่ะไม่ยอมลงอ่ะรบกวนความไม่มีก่อนเลย อ่ะเอามือหยิบแล้วกัน หยิบใส่ไปในนี้ตัวเล็ก อันนี้เป็นบลูวอร์มมันจะเล็กมาก ขี้เขาก็จะเล็ก เลี้ยงไว้งั้นแหละยังไม่รู้จะไปทำอะไรหรอก จะไปอาบน้ำแล้วนะคะ ตอนนี้ 2:30 เดี๋ยวอาบน้ำแต่งตัวจะออกไปทำงาน วันนี้ก็กราบสวัสดีแค่นี้ มีฟิวเจอร์อะไรให้เล่นบ้างเนี่ย ขอยืมเล่นแป๊บนึง ที่มา USM 888 อันนี้ไม่เกี่ยว อันเนี้ย รูปภาพรูปออโต้ได้หรอ ยังไงคือยังไง ไม่รู้ว่า ผู้วานจะลองนี้ว่า ใส่แกลเลอรี่ที่เก็บไว้ภายในได้ไหม ไม่เห็นมันขึ้นเลย หรือว่ามันช้าวะ หรือยังไง ให้ตอบคอมเมนต์ ก็ประมาณนี้ ไม่มีประวัติการแชท เอ๊ะมันหันหน้า คือกล้องนี้มีปัญหานิดนึงคือเซ็นเซอร์เขา ไม่ดี อันนี้คืออะไร จริงๆมันต้องอะไรเนี่ยกล้อง ลายน้ำ กล้องหนึ่งกล้องสองคือหาอะไรเนี่ย ทดลองไม่ทดลองใช้หรอกจ้า อาจจะต้องเสียตังค์อ่ะ โน เสียง ภาพข้อความเอฟเฟกต์ ที่มาของเว็บ เอฟเฟกต์ ความเป็น มันมีปากกาด้วยนะมีแฟลช หมดปัจจุบันไม่รองรับ ไม่รองรับก็อย่ารองรับมึงสิ มืออาชีพโปร หมุนเหรอหรือยังไง ก็ไม่รู้เหมือนกันเว้ย ซูมเหรอ ไม่ใช่อ่ะ เอฟ ช่างแมง แกลเลอรี่เนี่ยอยากรู้ว่าแกลเลอรี่ เก็บดำปีเลย โอเควันนี้ลอง test แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ กับมันกันใหม่กระเทยทำเกษตร Okama Farm นะ